มาดูการประชุม G20 กันบ้างค่ะ มีสาระที่น่าสนใจมากมายทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจ้าภาพค่ะ ประธานาธิบดีวิโดโดแห่งอินโดนีเซียนะคะ ก็รับบทเจ้าภาพได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นเจ้าบ้านที่อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ เรียกร้องให้ทั่วโลกนะคะ ร่วมมือกันเพื่อที่จะให้เกิดสันติภาพนะคะ ในเวลานี้ล่ะค่ะ โลกต้องการความร่วมมือนะคะ แล้วก็สันติสุขให้เกิดขึ้นละค่ะ โดยที่ให้หลีกเลี่ยงการที่จะกล่าวโทษรัสเซียนะคะ ซึ่งรัสเซียเองก็ออกมาบอกนะคะ โดยเซอร์เกย์ ลาฟรอฟเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนะคะ เป็นตัวแทนของปูตินมาร่วมงานในครั้งนี้เขาก็ได้กล่าวค่ะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์รัสเซียยูเครนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รัสเซียนะคะ แต่เป็นเพราะว่ายูเครนค่ะไม่ยอมที่จะเจรจานะคะ มีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ล่าสุดก็ไปเจอใน RT นะคะ ก็บอกว่าเซเลนสกี้เองก็มาออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข้อตกลงมินอีกแล้วนะคะ เซอร์เกย์ก็ยังกล่าวอีกด้วยนะคะ ว่าเหตุการณ์รัสเซียในครั้งนี้ล่ะค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเหตุการณ์ลูกผสมนะคะ ที่มีตะวันตกเนี่ยนะคะเข้ามาร่วมนานแล้วล่ะค่ะ เซอร์เกย์ก็ได้กล่าวบนเวทีการประชุม G20 ที่อินโดนีเซียว่าอย่างนั้นนะคะ หลายฝ่ายก็พยายามที่จะดีดรัสเซียออกไปจาก G20 นะคะ เหมือนกับที่ดีดรัสเซียออกไปจาก G8 มาแล้วนะคะ แต่ทางด้านของหลายๆประเทศนะคะ ก็ขอให้สมาชิก G20 เนี่ยยับยั้งชั่งใจนะคะ แล้วก็ขอให้รับรัสเซียเอาไว้ในกลุ่มสมาชิกเช่นเดิมด้วยล่ะค่ะโดยประธานาธิบดีวิโดโดนะคะ ก็กล่าวในการเปิดการประชุม G20 นะคะ เรียกร้องสันติภาพและก็ความสามัคคีระหว่างสมาชิก เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะ เขาก็ไม่เห็นด้วยค่ะ ที่ทางด้านตะวันตกต้องการที่จะกล่าวโทษรัสเซียค่ะ วิโดโดบอกว่าสมาชิกต้องร่วมกันดำเนินการอย่างจริงจัง แล้วก็เป็นรูปธรรมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้โลกต้องเผชิญกับความเห็นที่ต่างกันนะคะความสมานฉันท์ระหว่างสมาชิก G20 นะคะ มีความสำคัญอย่างมากในเวลานี้ เพื่อที่จะขับเคลื่อนกลไกการฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อย่างเป็นรูปธรรม ในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับภาวะยากลำบากในเวลานี้ล่ะค่ะ อินโดนีเซียยืนกรานจนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ จะไม่ถอนคำเชิญรัสเซียเข้าร่วมการประชุม G20 ในครั้งนี้ค่ะ แม้ว่าเขาเองนะคะ ก็จะต้องเจอเพื่อนๆเหล่อย่างหนักเลยนะคะ แต่วิโดโดก็ยังคงที่จะไม่ต้องการให้มีการแถลงการ G20 ในการที่จะกล่าวโทษรัสเซียอย่างตรงไปตรงมาในครั้งนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ก่อนเริ่มงานนะคะ เขายังขอให้สมาชิกพูดจาภาษาดอกไม้กับรัสเซียอีกด้วยล่ะค่ะ